ปฐมกาลบทที่สามสิบเอ็ด ยาโคบหนีไปพร้อมครอบครัวและฝูงสัตว์ ยาโคบได้ยินบรรดาบุตรชายของลาบันพูดว่า ยาโคบแย่งทุกอย่างที่เป็นของพ่อเรา เขาได้ความร่ำรวยทั้งหมดนี้จากสิ่งที่เป็นของพ่อเรา ยาโคบสังเกตดูลาบัน เห็นว่าลาบันไม่ดีต่อท่านเหมือนแต่ก่อน พระยาเวห์ตรัสกับยาโคบว่า จงกลับไปยังดินแดนบิดาและญาติพี่น้องของเจ้าเถิด เราจะอยู่กับเจ้า ยาโคบก็ให้คนไปเรียกราเชลและเลอาให้มาที่ทุ่งเลี้ยงสัตว์ แล้วบอกนางทั้งสองว่า ฉันเห็นว่าบิดาเจ้าไม่ดีต่อฉันเหมือนแต่ก่อน แต่พระเจ้าของบิดาฉันทรงอยู่กับฉัน เจ้าทั้งสองรู้แล้วว่า ฉันรับใช้บิดาของเจ้าด้วยเต็มกำลัง บิดาของเจ้ายังบิดพลิ้วต่อฉัน และเปลี่ยนค่าจ้างของฉันเสียสิบครั้ง สิบครั้งแล้ว แต่พระเจ้าไม่ได้ทรงให้เขาทำร้ายฉัน ถ้าบิดาบอกว่า สัตว์ที่ด่างเป็นค่าจ้างของเจ้า สัตว์ทุกตัวก็มีลูกด่าง และถ้าเขาบอกว่า สัตว์ตัวที่ลายเป็นค่าจ้างของเจ้า สัตว์ทุกตัวก็มีลูกลายหมด ดังนี้แหละ พระเจ้าจึงทรงยกฝูงปศุสัตว์ของบิดาเจ้าประทานให้แก่ฉัน เมื่อมาในฤดูที่สัตว์เหล่านั้นอยากติดสัตว์ ฉันแหงนหน้าขึ้นดู ก็เห็นว่าในในความฝัน ก็เห็นในความฝันว่า พวกแพะผู้พวกแพะผู้ที่ผสมพันธุ์กับฝูงสัตว์นั้นเป็นแพะลาย แพะด่างและแพะมีจุด ในความฝันนั้นทูตของพระเจ้าเรียกฉันว่า ยาโคบ ฉันตอบว่าข้าพเจ้าอยู่ที่นี่ ท่านบอกว่าเงยหน้าขึ้นดู แพะผู้ทั้งหมดที่ผสมพันธุ์กับฝูงสัตว์นั้น เป็นพวกตัวลายตัวด่างและตัวมีจุด เพราะเราเห็นทุกสิ่งที่ลาบันทำกับเจ้า เราเป็นพระเจ้าแห่งเบธเอล ที่เจ้าเจิมศักดิ์สิทธิ์ ที่เจ้าเจิมเสาศักดิ์สิทธิ์ไว้ และปฏิญาณต่อเราไว้ที่นั่น บัดนี้จงลุกขึ้นออกจากดินแดนนี้ และกลับไปยังดินแดนที่เจ้าเกิด ราเชลกับเลอาจึงตอบว่า เรายังมีส่วนและมีมรดกในบ้านบิดาเราอีกหรือ บิดานับ บิดานับเราเหมือนแขกเมืองไม่ใช่หรือ เพราะบิดาขายเราทั้งยังใช้เงินของเราหมด ความร่ำรวยทั้งหมดที่พระเจ้าทรงนำไปจากบิดาของเรา นั่นแหละเป็นของเรากับพวกลูกของเรา บัดนี้ท่านจงทำทุกสิ่งที่พระเจ้าตรัสกับท่าน ดังนั้นยาโคบจึงลุกขึ้น และจัดให้บุตรและภรรยาขึ้นขี่อูฐ แล้วต้อนฝูงปศุสัตว์ทั้งหมดของท่านไป ขนข้าวของทั้งสิ้นที่ท่านสะสมมา ฝูงปศุสัตว์ที่ท่านได้มาที่ท่านสะสมได้ในปัดดานอารัม เพื่อเดินทางกลับไปหาอิสอัคบิดาของท่านในดินแดนคานาอัน เวลานั้นลาบันออกไปตัดขนแกะ ราเชลจึงขโมยรูปเคารพที่อยู่ในบ้านของบิดาไปด้วย ส่วนยาโคบก็ลักลอบทำต่อลาบัน คน คนอารัม โดยการไม่บอกให้รู้ว่าท่านตั้งใจจะหนี ยาโคบเอาทรัพย์สมบัติทั้งหมดหนีข้ามแม่น้ำบ่ายหน้าไปทางเทือกเขากิเลอาด ลาบันตามทันยาโคบ เมื่อถึงวันที่สามมีคนไปบอกลาบันว่ายาโคบหนีไปแล้ว ลาบันก็พาญาติพี่น้องไปกับเขาไล่ตามยาโคบเป็นระยะทางเจ็ดวันจึงทันยาโคบในถิ่นเทือกเขากิเลอาด แต่ในเวลากลางคืนพระเจ้าเสด็จมาหาลาบันคนอารัมในความฝัน ตรัสแก่เขาว่า ระวังอย่าพูดกับยาโคบเลยไม่ว่าดีหรือร้าย ลาบันตามมาทันยาโคบ ยาโคบตั้งเต็นท์อยู่ที่ถิ่นเทือกเขา ส่วนลาบันกับญาติพี่น้องตั้งอยู่ถิ่นเทือกเขากิเลอาด ลาบันกล่าวกับยาโคบว่า เจ้าทำอะไร เจ้าหลอกเรา และพาลูกสาวของเราหนีมาเหมือนเชลย ทำไมเจ้าจึงหนีเรามาอย่างลับๆ แอบมาโดยไม่บอกให้เรารู้ ถ้าเรารู้เราก็จะจัดส่งเจ้าไปด้วยความร่าเริงยินดี โดยให้มีการขับร้องด้วยรำมนาและพิณเขาคู่ ทำไม ทำไมเจ้าไม่ยอมให้เราจูบลาหลานและลูกสาวของเราเล่า นี่เจ้าทำอย่างโง่เขลา เจ้าอยู่ในกำมือเราแล้ว เราจะทำร้ายเจ้าก็ได้ แต่เมื่อคืนนี้พระเจ้าของบิดาเจ้าตรัสว่า ระวังอย่าพูดดีหรือร้ายกับยาโคบเลย คราวนี้เจ้าต้องออกมาให้ได้ เพราะคิดถึงบิดาเจ้าจริงๆ แต่ทำไมเจ้าถึงขโมยพระของเรามา ยาโคบจึงตอบลาวันลาบันว่า เพราะว่าฉันกลัว ฉันคิดว่าท่านจะยึดลูกสาวของท่านคืนจากฉันเสีย ส่วนพระของท่านนั้น ถ้าพบที่คนไหน ก็อย่าไว้ชีวิตผู้นั้นเลย ค้นดูต่อหน้าญาติพี่น้องของเรา ท่านพบสิ่งใดที่เป็นของท่านก็เอาไปเถอะ ยาโคบไม่รู้ว่าราเชลขโมยพระเหล่านั้นมา ลาบันจึงเข้าไปในเต็นท์ของยาโคบ เต็นท์ของเลอาและเต็นท์ของสาวใช้ทั้งสองคนนั้น แต่หาไม่พบ จึงออกจากเต็นท์ของเลอาแล้วเข้าไปในเต็นท์ของราเชล ส่วนราเชลเอารูปเคารพเหล่านั้นใส่ไว้ในกูบอูฐและนั่งทับไว้ ลาบันได้คลำดูทั่วเต็นท์ก็หาไม่พบ ราเชลก็พูดกับบิดาว่า ขอนายท่านอย่าโกรธเลยที่ดิฉันลุกขึ้นต่อหน้าท่าน ไม่ได้ที่ดิฉันลุกขึ้นต่อหน้าท่านไม่ได้ เพราะว่าดิฉันกำลังลำบากตามธรรมดาของผู้หญิง ดังนั้นลาบันก็ค้นแล้วแต่ไม่พบรูปเคารพเลย ส่วนยาโคบก็โกรธและต่อว่าลาบัน ยาโคบกล่าวกับลาบันว่า ฉันทำผิดอะไร ฉันทำ ฉันทำบาปอะไร ท่านจึงไล่ตามฉันมาอย่างนี้ ท่านคลำดูสิ่งของของฉันทั้งหมดแล้ว ท่านพบอะไรที่เป็นของมาจากบ้านของท่าน ก็เอาไปตั้งไว้ที่นี่ ตรงหน้าญาติพี่น้องของเราและของท่าน และให้พวกเขาตัดสินระหว่างเราสองคน เราทั้งสอง ฉันอยู่กับท่านมายี่สิบปีนี้ แกะและแพะไม่ได้แท้งลูก และแกะตัวผู้ในฝูงของท่านฉันก็ไม่ได้กิน ที่สัตว์ร้ายกัดฉีกกินเสีย ฉันก็ไม่ได้นำมาให้ท่าน ฉันเองใช้ให้แล้ว ที่ถูกขโมยไปในเวลากลางคืนและกลางวันหรือกลางคืน ท่านก็เอาคืนมาจาก เอาคืนจากฉัน เวลากลางวันแดดก็เผาฉัน เวลากลางวัน กลาง เวลากลางวันแดดก็เผาฉัน เวลากลางคืนก็หนาวเหน็บ ฉันนอนไม่ นอนไม่หลับ ฉันอาศัยอยู่ในเรือนของท่านยี่สิบปีแล้ว ฉันรับใช้ท่านสิบสี่ปีเพื่อจะได้บุตรีสองคนของท่าน และรับใช้ท่านหกปีเพื่อจะได้ฝูงสัตว์ของท่าน ท่านยังเปลี่ยนค่าจ้างสิบครั้ง ถ้าพระเจ้าของบิดาฉัน พระเจ้าของอับราฮัม และผู้ซึ่งอิสอัคยำเกรง ไม่ทรงอยู่กับฉันแล้ว ครั้งนี้ท่านคงให้ฉันไปตัวเปล่า พระเจ้าทรงเห็นความทุกข์ใจของฉัน และการงานตรากตรำที่มือฉันทำ จึงทรงห้ามเมื่อคืนนี้ จึง จึงทรงห้ามท่านเมื่อคืนนี้ ลาบันและยาโคบทำพันธสัญญาต่อกัน แล้วลาบันตอบยาโคบว่า บุตรหญิงเหล่านี้ก็เป็นลูกของเรา บุตรชายเหล่านี้ก็เป็นหลานของเรา ฝูงสัตว์นี้ก็เป็นของเรา ของทั้งสิ้นที่เจ้าเห็นก็เป็นของเรา วันนี้เราจะทำอะไรแก่บุตรหญิงของเราหรือแก่เด็กๆที่เกิดมาจากพวกนาง มาเถิดให้เรามาทำพันธสัญญาระหว่างเรากับเจ้า ให้ให้พันธสัญญานั้นเป็นพยานระหว่างเรากับเจ้า ฝ่ายยาโคบก็เอาศิลาก้อนหนึ่งตั้งไว้เป็นเสา แล้วยาโคบจึงพูดกับญาติพี่น้องว่า เก็บก้อนหิน เก็บก้อนหินมา พวกเขาเก็บก้อนหินมากองสุมไว้ แล้วก็กินเลี้ยงกันที่ก้อนกองหินกองหินนั้น ลาบันจึงตั้งชื่อกองหินนั้นว่า เยกะเยกา สหดูทา แต่ยาโคบตั้งชื่อว่ากาลเอด ลาบันกล่าวว่าวันนี้กองหินนี้จะเป็นพยานระหว่างเรากับเจ้า ดังนั้นเขาจึงตั้งชื่อว่ากากาเลเอด และมิสปา เพราะเขากล่าวว่าพระยาเวห์ทรงเฝ้าอยู่ระหว่างเรากับเจ้า เมื่อเราจากกันไป ถ้าเจ้าข่มเหงบุตรหญิงของเรา หรือเจ้าได้ภรรยาอื่นนอกจากบุตรหญิงของเรา แม้ว่าจะไม่มีใครอยู่กับเราก็จริง จำไว้ว่าพระเจ้าทรงเป็นพยานระหว่างเรากับเจ้า ลาบันบอกยาโคบว่า ดูกองหินและเสาหินนี้ ที่เราตั้งไว้ระหว่างเรากับเจ้า หินกองนี้เป็นพยาน และเสานั้นก็เป็นพยานว่า เราจะไม่ข้ามกองหินนี้ไปหาเจ้า และเจ้าจะไม่ข้ามกองหิน และเสานี้มาหาเราเพื่อทำร้ายกัน ให้พระเจ้าของอับราฮัมและพระเจ้าของนาโฮ ซึ่งเป็นพระเจ้าของบิดาของเรา ทั้งสองทรงตัดสินความระหว่างเรา ยาโคบก็สาบานโดยอ้างถึงพระองค์ ที่อิสอัคบิดาของเขายำเกรง ยาโคบถวายเครื่องบูชาบนภูเขา และเรียกญาติพี่น้องของเขามารับประทานขนมปัง พวกเขารับประทานขนมปัง และอยู่บนภูเขาคืนวันนั้น ลาบันตื่นขึ้นแต่เช้ามืด จูงจูบหลานและบุตรหญิงอวยพรพวกเขา แล้วก็ออกเดินทางกลับบ้าน